พิษณุโลก เมืองสองแคว พิษณุโลก เมืองอันมีประวัติศาสตร์ที่งดงาม ผสานวัฒนธรรมชวนหลงไหล รวมถึงธรรมชาติของสายน้ำ และป่าเขาอันงดงามน่าเสาะแสวงหา ดินแดนที่ถูกขนานนามว่า เมืองสองแคว หรือเมืองศูนย์กลางสี่แยกอินโดจีนในปัจจุบัน ดินแดนแห่งลุ่มน้ำน่านที่โดดเด่นด้วยทัศนียภาพของเรือนแพที่เรียงรายไปตามลำน้ำ บนวิถีชีวิตริมน้ำที่ดูเหมือนจะห่างหายไปจากสังคมไทย แต่ที่นี่คุณจะได้พบกับวิถีชีวิตแบบดั้งเดิม อันเป็นเอกลักษณ์ที่ชวนให้ระลึกถึงความผูกพันระหว่างแม่น้ำกับผู้คน นับตั้งแต่อดีตกาล อีกทั้งยังคงไว้ซึ่งความอุดมสมบูรณ์แห่งบวรพุทธศาสนา วัดพระศรีรัตนมหาธาตุหรือวัดใหญ่ที่ประดิษฐานพระพุทธชินราช พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของไทยตั้งแต่สมัยสุโขทัย ด้วยความงดงามอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ขององค์พระพุทธชินราช จึงทำให้ผู้คนมากมายต่างหลั่งไหลกันเข้ามากราบไหว้บูชา ขอพรจากพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองอันศักดิ์สิทธิ์ อีกทั้งสถาปัตยกรรมแห่งพุทธสถาน พระวิหาร จิตรกรรมฝาผนัง ตลอดจนศิลปกรรมหลากหลายแขนงของที่นี่ ต่างก็มีความวิจิตรงดงามตระการตา ควรค่าแก่การชื่นชมไม่แพ้กัน นอกจากความเจริญทางด้านศาสนาแล้ว ที่นี่ยังมีแหล่งประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมอีกมากมาย ทั้งพระราชวังจันทร์ ซึ่งเป็นสถานที่พระราชสมภพของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช และพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านจ่าทวี สถานที่บอกเล่าประวัติความเป็นมาชีวิตความเป็นอยู่ ตลอดจนความคิดความเชื่อของชาวพิษณุโลก ทั้งข้อมูลและภาพถ่ายทางประวัติศาสตร์ สิ่งของเครื่องใช้พื้นบ้านของชาวพิษณุโลก และชาวลาวโซ่ง ซึ่งเป็นชนกลุ่มน้อยในจังหวัด ดินแดนแห่งนี้ยังเรียกได้ว่าเป็นสวรรค์สำหรับคนรักธรรมชาติอย่างแท้จริง เพราะคุณจะสามารถสัมผัสกับธรรมชาติได้อย่างเต็มที่ ท่ามกลางดอกไม้ พืชพันธุ์ น้ำตก และภูเขา ที่มีให้คุณได้ชื่นชมอย่างครบครัน ตั้งแต่เส้นทางสู่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า ที่ซึ่งรายล้อมไปด้วยทัศนียภาพของทิวเขาที่สลับซับซ้อนกันไปมา ราวกับได้เข้าไปอยู่ในภาพวาด ประกอบกับสภาพภูมิประเทศที่งดงามแปลกตา และโดดเด่นไปด้วยลานหินปุ่ม ลานหินแตก สถานที่ซึ่งเป็นจุดชมทัศนียภาพที่สวยงามของอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า ที่ต้องตื่นตาไปกับความแปลกประหลาดมหัศจรรย์ที่ธรรมชาติสรรสร้างขึ้น และหากเดินทางเลยจากที่ทำการอุทยานไปทางบ้านทับเบิกอีกเพียง สี่ กิโลเมตร ท่านก็จะพบกับโรงเรียนการเมืองการทหาร ที่ซึ่งบ่งบอกได้ถึงบรรยากาศการต่อสู้ทางการทหารในอดีตของพรรคคอมมิวนิสต์ที่ยังคงสภาพให้เห็นอยู่จวบจนปัจจุบันนี้ ทุ่งแสลงหลวงอีกสถานที่หนึ่งที่จะทำให้คุณได้เพลิดเพลินไปกับการชื่นชมทุ่งสวรรค์หน้าเมืองไทยได้ปล่อยใจให้ล่องลอยไปกับทุ่งหญ้าสลับกับป่าสนเขาพร้อมสูดอากาศบริสุทธิ์ได้อย่างเต็มปอดให้ร่างกายของคุณได้สดชื่นพร้อมกลับไปต่อสู้กับการทำงานในวันต่อไป และหากคุณเป็นคนหนึ่งที่รักการผจญภัยเป็นอย่างยิ่งสายน้ำเชี่ยวกับการล่องแก่งก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงเพราะที่ลำน้ำเข็กแห่งนี้คือเส้นทางล่องแก่งที่หลายคนเอ่ยปากว่าเป็นเส้นทางที่สนุกสนานและเร้าใจที่สุดด้วยเกาะแก่งมีความยาวหลายช่วงต่อเนื่องกันไปนับร้อยเมตรบางช่วงก็คดเคี้ยวไปมาอย่างท้าทายซึ่งบางช่วงแม้กระแสน้ำจะเชี่ยวกรากแต่ก็ยังอยู่ในระดับความปลอดภัยที่ทุกคนจะสามารถระทึกใจไปกับการล่องแก่งผจญภัยไปกับสายน้ำกันได้อย่างเต็มที่ ระดับการผจญภัยที่มีตั้งแต่ง่ายคือระดับหนึ่งจนถึงยากสุดคือระดับห้าอีกทั้งคุณยังสามารถพายเรือคายักล่องตามลำน้ำเข็กเพื่อชื่นชมความสวยงามของน้ำตกต่างๆตลอดลำน้ำนี้ได้อีกด้วย นอกจากแหล่งท่องเที่ยวที่มีอยู่อย่างหลากหลายแล้วแหล่งอาหารการกินที่จังหวัดพิษณุโลกก็มีมากมายหลายแห่งไม่แพ้ที่อื่นๆไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวห้อยขาอันเลื่องชื่อริมฝั่งแม่น้ำน่านฝั่งวัดพระศรีรัตนมหาธาตุที่มีเอกลักษณ์พิเศษในการนั่งรับประทานพร้อมรสชาติอร่อยลิ้นประทับใจที่ทุกคนควรจะต้องมาลิ้มลองและมีร้านอาหารกระจายอยู่ทั่วไปตามริมแม่น้ำน่านรวมทั้งแพอาหารต่างๆ รวมไปถึงไนท์บาซาร์ตลาดโต้รุ่งที่ใหญ่ที่สุดในตัวเมืองอีกทั้งของกินอันเลื่องชื่อที่โด่งดังและเป็นที่ประทับใจแปลกตานักท่องเที่ยวตั้งแต่อดีตคือผักบุ้งลอยฟ้า ความสนุกสนานที่คุณสามารถสัมผัสได้สถานที่ที่จะทำให้คุณได้เพลิดเพลินไปกับการท่องเที่ยวในหลากหลายรูปแบบอีกทั้งการเดินทางก็แสนจะสะดวกสบายเพราะห่างจากกรุงเทพเพียง สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตรด้วยการคมนาคมที่พร้อมพรั่งทั้งทางรถยนต์รถไฟและเครื่องบินให้คุณเลือกเดินทางได้ตามสะดวกรวมไปถึงโรงแรมที่พักระดับห้าดาวตลอดจนโรงแรมราคาประหยัดก็มีให้คุณได้เลือกสรรอย่างมากมายตามความพอใจ จึงไม่ใช่เรื่องยากหากคุณต้องการที่จะมาท่องเที่ยวสัมผัสกับบรรยากาศและประสบการณ์แปลกใหม่อย่างที่ไม่เคยเจอที่พิษณุโลกเมืองสองแคว